OCEAN LIFE ไทยสมุทรลุ้นโชค สอง ชั้นปี สอง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Ocean Life ไทยสมุทรลุ้นโชค สอง ชั้นปี สอง กลับมาพบกับโชคใหญ่มูลค่ารวมกว่า หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนที่ลูกค้าไว้วางใจให้ Ocean Life ไทยสมุทรได้ดูแลชีวิตของคุณ และคนที่คุณรักเสมอมาค่ะ เราได้มอบรถจักรยานยนต์ Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ แก่ลูกค้าผู้โชคดีไปแล้ว สอง ครั้ง ทั้งหมด แปด คันด้วยกัน วันนี้เรามาจับจริงแจกจริงกันอีกครั้งนะคะ ให้กับลูกค้าผู้โชคดีเป็นครั้งที่ สาม กับรถจักรยานยนต์ Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ อีก สี่ คันนะคะ ในแคมเปญ Ocean Life ไทยสมุทรลุ้นโชค สอง ชั้นปี สอง
OCEAN LIFE ไทยสมุทรลุ้นโชค สอง ชั้นปี สอง ซื้อประกันสุขภาพหรือประกันชีวิตอะไรก็ได้ตามเงื่อนไข รับสิทธิ์ลุ้นทันที โชคชั้นที่ หนึ่ง ลุ้นมอเตอร์ไซค์ Honda Click สิบสอง คันตลอดปี โชคชั้นที่ สอง ได้ลุ้นต่อรางวัลใหญ่ รถยนต์ Honda City อีก หนึ่ง คัน รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เอาละค่ะ ไม่รอช้านะคะ เราไปลุ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีจากการจับรางวัลครั้งที่ สาม ได้รับรถจักรยานยนต์ Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ มูลค่า ห้าหมื่น บาทอีก สี่ รางวัลค่ะ วันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากคุณสมชัยอาภรณ์สิริพงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยสมุทรประกันชีวิตจำกัดมหาชน ให้เกียรติมาจับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง สี่ ท่านด้วยนะคะ ที่ได้รับรถจักรยานยนต์ Honda Click หนึ่งสองห้า ไอ ไปครอบครอง สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ผ่าน Ocean Club Application ไลน์ Facebook และเว็บไซต์ของ Ocean Life ไทยสมุทรค่ะ ผู้โชคดีท่านต่อไปอาจเป็นคุณ เพียงซื้อประกันชีวิตตามเงื่อนไขที่กำหนด และลงทะเบียนผ่าน Ocean Club Application ภายในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พิเศษสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ เมื่อซื้อสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพ รับสิทธิ์คูณสองทันที ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตาม และพบกับการจับรางวัลครั้งสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถยนต์ Honda City หนึ่ง คัน มูลค่า ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ สำหรับวันนี้ในลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะคะ
OCEAN LIFE ไทยสมุทรรักคือพลังของชีวิต
พร้อมดูแลคนไทยนะครับ